ดุกด่างดำกับไม่พันเขาครับส่วนตัวนินแดงนี่พันเขาแดงเนี่ย หัวต่อหัวต่อเขาได้เสีย ดำโตกอารองนะดำโตกอารองดำโตกอารอง ตัวดำไม่พันเขานะครับ ตัวดำไม่พันเขามุมน้ำมันนี่ดุกด่างไปเด็กยอดจูใจครับ ส่วนตัวนินนี่นินสิงหราชทายาทรถไฟกล้วยนะครับนินพันเขาแดงเป็นแดงนะครับ ดำโตกอารองนะดำโตกอารองดำโตกอารองดำโตกอารอง ตัวดำนี่ไม่พันเขานะครับดุกด่างไปเด็กยอดอยู่ใจครับ ส่วนตัวแดงนี่พันเขาแดงครับนี่น้ำสิงหราชทายาทรถไฟกล้วยครับ อาต่อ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  เร่ต่อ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 ดำต่อเร่ดำต่อเร่
ไม่ปากกับ
ดำต่อเร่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  อีกเดี๋ยวนี่ไอ้แดงกี้ไอ้ดำกี้เล็ดนะอีกเดี๋ยวนี้ ตัวดำไม่พันเขาครับดุกด่างไปเด็กยอดจูใจครับ ตัวแดงพันเขาแดงครับนินสิงหราชทายาทรถไฟกล้วยครับ หัวกูนี่เป็นกูที่เก้านะครับ สำหรับบางกลุ่มก็เป็นกูสุดท้ายนะครับ ใกล้แดงใกล้ เซ่ลองนะเซ่ลองนะดำตัวเซ่ลองนะดำตัวเซ่ลอง ไอ้ไอ้ดำแดง ไอ้ดำแดง ดำตัวเซ่ลองนะดำตัวเซ่ลองนะดำตัวเซ่ลอง ตัวดำไม่พันเขาครับดุกด่างไปเด็กยอดจูใจครับ ส่วนตัวแดงพันเขาแดงครับนี่น้ำสิงหราช ทายาทรถไฟครับ อาต่ออาต่อนะดำต่ออาดำต่ออาดำต่ออาดำต่อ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  สองกาวต่อนะดำต่อร่องกาวนะดำต่อร่องกาวไอ้แดงต่อยลัง นี่ต่อดำต่อรี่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  ดำต่อรี่ดำต่อรี่ดำต่อรี่ ตัวดำไม่พันเขานะดุกด่างไปเด็กยอดจูใจครับ ส่วนตัวแดงปันเขาแดงกับนี่น้ำสิงหราชทายาทรถไฟกล้วยครับ เซ่ลองแล้วนะดำต่ออาเซ่ลองนะดำต่ออาเซ่ลอง เร่ต่อเร่ต่อเร่ต่อดำต่อเร่ดำต่อเร่ดำต่อร่ำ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  ดำต่อร่อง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  อ่าไปลอยต่อไปลอยต่อดำต่อไปลอยครับดำต่อไปลอยดำต่อไปลอยดำต่อไปลอย ดำต่อไปลอยครับตัวดำไปปันของน้ำมันนะครับดุกด่างไปเด็กยอดอยู่ใจครับ ดำต่อไปลอยครับดำต่อไปลอย
ไม่ขึ้นตัวเดียวเลย
ดำต่อปันลอยนะดำต่อปันลอยนะครับ ตัวดำดุกดังเพชรเอกยอดชูชัยครับไม่ปันเก้าน้ำมันครับ ดุกดังดำไม่ปันเก้าน้ำมันนะครับต่อปันลอยนะครับต่อปันลอย สามนาทีผ่านนะเวลาผ่านแล้วสามนาทีครับ ดำต่อปันลอยดำต่อปันลอยครับดำต่อปันลอย ตัวดำอยู่ซ้ายมือนะครับไม่ปันเขาครับดุกดังเพชรเอกยอดชูชัยครับ กรรมการเป่าร่องไม้ครับดำต่อปันลอยนะดำต่อปันลอยครับ ไอ้แดงแทง ปันลอยร่องนะปันลอยร่องนะปันลอยร่องนะ เมินปนาร่องนะเมินปนาร่องนะเมินปนาร่องนะ ดำต่อร่องเมินปนาร่องนะดำต่อร่องเมินปนาร่อง สมาชิกครับปิดไม้ด้วยครับสมาชิกถือครับเราเยอะปิดไม้ดีครับ อาจารย์เลยดี คนติดตามเตียวตามมันครับคนติดตามเตียวตาม คนติดตามเตียวตาม กับอันแหละอยู่ไหน เมินปนาต่อนะดำต่อเมินปนาปันลอยร่องนะ เกี่ยวแล้วอาจารย์ คนติดตามเตียวตามมันครับ ปิดไม้ด้วยนะสมาชิกตีครับรถเครื่องอย่างเดียวปิดไม้ดีครับ ไอ้แดงกันนะยิงนายแดงกันนะตัวแดงปันเก้าแดงครับนี่น้ำสิงหลาตายานรถไฟกล้วยครับ ส่วนตัวดำนี่ไม่ปั้นนะครับลูกดังไปเด็กยอดอยู่ใจครับ
ไปแล้วห้านาทีนะ
ดำต่อเมื่อนปนาปันลอยล่องนะดำต่อเมื่อนปนาปันลอยล่องนะครับ ไอ้แดงกับกันจังนะพี่ครับ กรรมการเป่าร่องไม้นะกรรมการเป่าร่องไม้ ดำต่อเมื่อนปนาปันลอยล่องครับไปดำต่อไป ไอ้แดงต่อยลังไอ้แดงต่อยลัง เมื่อนปนามีร่องนะเมื่อนปนามีร่องนะเมื่อนปนามีร่องครับ ดำต่อร่องเมื่อนปนาร่องนะดำต่อร่องเมื่อนปนาร่องครับ ตัวดำตัวใต้มือนะครับไม่ปันเขาน้ำมันครับลูกดังเพเด็กยอดอยู่ใช่ครับ ส่วนตัวแดงตัวรองอยู่ขวามือครับปันเก้าแดงครับนินน้ำสิงหราตายาดรถไฟกลวยนะครับ นินปันเก้าแดงเป็นแดงครับ ลูกดังครับไม่ปันเก้าเป็นน้ำมันครับเป็นดำครับ เวลาป้าแล้วหกนาทีเวลาป้าแล้วหกนาที ไอ้แดงท่อมา ไอ้ดำก็วัวตายอด เมินปนาร่องนะดำต่อร่องเมินปนาร่องนะดำต่อร่องเมินปนาร่อง อันตายกลองนี่ตัวขี้ติดว่านเนี่ยตัวดำตัวต่อนะไม่ปันเขาครับดุกด้างเพชรเอกยอดชูชัยครับ ส่วนตัวแดงกันนี่น้ำสิงหราชทายาทรถไฟนะครับ ปันเก้าแดงนี่นิ่นนะครับ นิ่นในกล้วยครับ เวลาผ่านแล้วเจ็ดนาทีนะเวลาผ่านแล้วเจ็ดนาทีนะครับ ไอ้แดงกับกันเหนากันเหนามี ตัวแดงปันเก้าแดงนะครับนี่น้ำสิงหราชทายาทรถไฟกล้วยนะครับ อันตายกลองเด็กขี้ติดว่านนี่คือตัวดำนะครับไม่ปันเก้านะมันครับดุกด้างไปเด็กยอดอยู่ใช่ครับ กรรมการเป่าร่องไม้แล้วนะกรรมการเป่าร่องไม้ ซองมีต่อมีร่องนะดำต่อนะซองมีต่อมีร่องดำต่อนะสมัยครับ ไอ้แดงต่อยหลังนะ แดงต่อยหลังนะแดงต่อยหลังนะดูยิงนะเอ้ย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 ใกล้ต่อยใกล้ใกล้ต่อยใกล้ ดำต่อหมื่นปนานะดำต่อหมื่นปนาไปเลยร่องนะดำต่อหมื่นปนาไปเลยร่อง ตัวดำอยู่ซ้ายมือนะไม่ปันเขานะ ตัวแดงอยู่ขวามือปันเขาแดงครับ ตัวแดงปันเขาแดงตัวร่องนี่นี่ในกล้วยนะ ส่วนตัวดำไม่ปันเขาน้ำมันนี่ดุกดังไปเด็กยอดจูใจครับ ไอ้ดำแทงไป ไอ้แดงมีดาดุงไอ้แดงต่อยลังไอ้แดงบัดไอ้แดงบัด ปันลอยต่อดำต่อปันลอยนะดำต่อปันลอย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  ดำต่อปันลอยดำต่อปันลอยครับไอ้แดงต่อยลังไอ้แดงต่อยลัง กรรมการเป่าร่องไม้ไอ้แดงต่อยลังปันก็แดงต่อยลังปันก็แดงต่อยลัง ดำต่อมือหน้ารอยนะดำต่อมือหน้ารอยนะดำต่อมือหน้ารอย ดำต่อมือหน้ารอยดำต่อมือหน้ารอยดำต่อมือหน้ารอยตัวดำอยู่ซ้ายมือนะไม่ปันเขาครับดุกด้างเพชรเอกยอดชูชัยครับ ดำแดง แดงต่อยดังไปแดงต่อยดังไปแดงต่อยดังไปเอาบังโซ่แล้วนี่บังโซ่เล็กแล้วนี่ ดำต่อมือหน้ารอยนะดำต่อมือหน้ารอยนะดำไม่ปันเขานะดำต่อมือหน้ารอยครับ เล็กกีดจังนะมันกับการเล็กนี่กีดจัง กลมเนี่ยประมาณยิกตาหัวมาอยู่ทางนี้คือบังการเล็กปีนะ พอบังการเล็กนี่มันไปโฟกัสไอ้เล็กเนี่ยเรามีงานแนวออกมาแนวออกมาแนวมีเก้นนิดนึงเนี่ย ดำต่อแป้งดำต่อแป้งดำต่อแป้ง ดำต่อแป้งดำต่อแป้งเก่งนะกูก้าวอยู่นะ ไม่ไหนที่เคยไปบอกกันเดียวรับดู ดำต่อแป้งดำต่อแป้งนะครับตัวดำไม่ปันเขานะครับดุกด้างเพชรเอกยอดอยู่ใช่ครับ ไอ้ดำต่อไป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 ดำขาไปดำต่อไปดำต่อไป ดำต่อแป้งครับดำต่อแป้งครับดำต่อแป้ง ชื่อได้ว่า จุนร่วมใจเผือนนะปิดไม่ด้วยครับ ต่างนี้กับบางการเล็กยิดยิดลาวเรามีก็ การเล็กมากนะครับ ดำต่อแป้งครับไม่ปั่นเขานะครับตัวดำครับแดงวิ่ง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 ดำได้ไหมเดียวดำไม่ปั่นเขาได้ไหมเดียว
แปดนาที
สิบเอ็ดนาทีครับ ดุกด้างเพชรเอกยอดชูชัยครับ ดุกด้างไม่ปั่นเขาครับตัวดำน้ำมันนะครับ ได้มาเดียวรอชูมือครับรอชูมือครับ ดำไม่ปั่นเขาน้ำมันชนะนะครับดุกด้างเพชรเอกยอดชูชัยครับ ดุกด้างเพชรเอกยอดชูชัยครับป้องหนองไส้